สบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า
ใช่เท่มากหลอดหนึ่ง
พอตกบ่ายมากับพ้อกับยายทิพย์อีกแล้วพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็ได้มาเฮ็ดงานต่ออีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ชีวิตแม่ค้าเนาะ เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ฝนตกบ่ ครึ้มมาอีกแล้วสมุย ว่าหันกับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมา ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาก็ไปอีกละ นี่ยายทิพย์ก็สิเฮ็ดดอกไม้สีขาวพี่น้อง <coughs> ยายทิพย์ก็เตรียมเชือกไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปืนยิงกาวก็เสียบไปไว้แล้ว ลงมือเฮ็ดดอกไม้เลยพี่น้อง
คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ รถตู้รับส่งนักเรียน อยู่ๆ พุ่งลงข้างทาง แล้วภาพที่มันน่า
เฮ็ดดอกไม้สีขาว
ตอนวินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจให้เด็กนักเรียน
สีขาวออกดีกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย
หัวใจเลยนะฮะ แล้วดูสิ
สีขาวออกดีกว่าหมู่
ตรงนี้คือบริเวณถนนยันตรากิจโกศล แถวหน้าโรงเรียน แถว ขออภัย
ติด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 ไว้แล้วเราก็จั่งมาเรียง จั่งมาจับว่ามันตรงหรือบ่ตรง เราก็จั่งมา
แล้วบนรถรับส่งนักเรียนเนี่ย มีเด็กทั้งหมด 16 คน
เราบ่เฮ็ดจั่งซี้มันกาวมันสิแห้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นักเรียนสตรีสีหน้า
ต้องติดไว้ติดไว้ เราจั่งมาเบิ่งว่าดอกมันตรงหรือบ่ตรง
กู้ชีพขึ้นมาได้ แล้วก็ส่งห้องฉุกเฉินเลย ตอนนี้อยู่ในห้องผู้ป่วยวิกฤต แล้วก็มีอยู่ในห้องไอซียูเพิ่มอีกหนึ่งราย รวม
ชีวิตแม่ค้าดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่แต่กับดอกไม้
13 คนเนี่ย
อย่าฟ้าวเซ็งยายทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจยายทิพย์นำแน่ ยายทิพย์ก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายทางอื่นพี่น้อง ถ่ายแต่หม่องเจ้าของเฮ็ดงานกับหม่องเจ้า กับยามเฮ็ดงานเท่านั้นล่ะ บ่ได้ออกไปไสเลยยายทิพย์
ที่น่าสงสารคือน้องนักเรียนหญิงที่ต้อง
ตื่นขึ้นมากินข้าวอาบน้ำก็ต้องฟ้าวมาเฮ็ดงาน 5 โมง 6 โมงก็ลงขายของอีกแล้วพี่น้อง บ่มีเวลาได้เฮ็ดงาน
ของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกแบบนี้นะคะว่าได้รับ
ยายทิพย์ไปช้าแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ยายทิพย์ก็สิพยายามไปครบทุกบ้านเด้อ
เข้าไปตรวจสอบดูแล้ว จะไปเจอของกลางอยู่หน่อยนึง เหมือนไม่ได้ขายเลย สุดท้ายถามไปถามมาค่ะ รับสารภาพว่าดัดแปลงช่องลับใต้ตู้ทีวี เอาไว้ซ่อนยาเสพติด และไอ้พวกอุปกรณ์การแบ่งขายซุกเอาไว้บนฝ้าอีกทีหนึ่งตำรวจก็เลยไปตรวจสอบตรงช่องลับใต้ทีวีค่ะ ลักษณะคือดูเผินๆเหมือนเป็นลิ้นชักใต้โต๊ะทั่วไปแต่พอรื้อแล้วเปิดตรวจสอบดู
ยายทิพย์ก็ลืม ผ่อนโทรศัพท์โทรทัศน์ตอนนี้ พี่น้อง เสียงแทรกกับยายทิพย์เลย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ลืมข้าว ลืม ผ่อนเสียงทีวีลง ตื่นขึ้นมาก็ ซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ยาก วานแม่นแพ็คดอกไม้ มื้อนี้ก็แม่นเฮ็ดดอกไม้ สลับเวียนหมุนเวียนกันไปเรื่อย มื้อละนิดละหน่อยพี่น้อง เพราะเวลามันน้อย บ่มีผู้ซอยเนาะ จับแปะจับแปะเลยพี่น้อง บ่ต้อง พิถีพิถันปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ดอกมันตรง โอเคแล้ว สิประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้ติดดอกซะก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งมาเฮ็ดเบิ่งติดไฟ จับแปะจับแปะเลยพี่น้อง ติดดอกไม้มันไวอยู่ดอกพี่น้อง บ่คือเฮาติดไฟกับเวลาตัดก้นดอกไม้ ช้าแหน่จักหน่อย แต่ละคนเฮ็ดงานบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายทิพย์ขายดอกไม้ก็เฮ็ดแต่กับดอกไม้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสมาไส ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดงาน สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ยาย ทิพย์ ชาแนล ให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย